สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนบ้านหลังเก่าให้เป็นบ้านหลังใหม่นะคะ อยู่ที่ฝั่งริมแม่น้ำนะคะทุกคนเราจะไปดูกันเลยดีกว่านะคะไป จากนั้นนะคะเราก็ใส่ ไอ ดี เข้าไปนะคะ เป็นแบบ ไอ ดี นี้เลยนะคะเดี๋ยวที่จะใส่ให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ไอ ดี นี้เลยนะคะ คือเป็น ไอ ดี บ้านหลังใหม่นะคะ ทุกคนรอดูกันเลยค่ะ คือเรานะคะไปเห็น ไอ ดี หนึ่งนะคะเราก็เลยน่าสนใจนะคะ ก็เลยเอามาลองใช้บ้างนะคะ คือมันได้ผลจริงๆนะคะ เราก็ใส่ ไอ ดี ให้มันเสร็จเรียบร้อยไปเลยดีกว่าเนาะ เรารอก่อนแป๊บนึงนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เราก็รอมันโหลดค่ะนี่มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว โอ้โหทุกคนมีต้นไม้ด้วยนะคะ อยู่แถวๆถนนนี้เลยนะคะ ทุกคน คือมันสวยมากค่ะทุกคน เราไปกันเลยดีกว่า กระโดดเอาเลยดีกว่าเนาะ เราวิ่งไปดูกันเลยดีกว่าว่าบ้านหลังนี้นะคะ จะสวยแค่ไหนนะคะ ดูกันดีกว่า โอ้ทุกคนบ้านหลังนี้คือใหญ่แล้วก็สวยมากเลยนะคะ ทุกคนคือดีอ่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นไปดูชั้นบนกันเลยดีกว่านะคะ คือบันไดนะคะ ก็เป็นสีชมพูด้วยนะคะ สีชมพูธีมฟ้าๆนะคะ ทุกคน โอเค ทุกคนเราเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะไปทำอะไรเอ่ยนะคะ ทุกคน แล้วก็ดูรอบๆบ้านก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ คือ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะเข้าไปในห้องน้ำนะคะ ชักโครกนะคะ คือสวยมากแล้วก็เอ้ยมันบัง ต่อไปนะคะค่ะคือเป็นที่อาบน้ำนะคะ กับที่ล้างหน้านะคะทุกคน เผลอไปกดผิดเมื่อกี้นะคะ ว่าจะกระโดดนะคะ เผลอไปกดผิดนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ พี่มองไม่เห็นเพราะว่าอันนี้มันปิดหน้าพี่อะทุกคน โอ้พี่มองไม่เห็น พี่จะออกทางไหนวะ โอเคได้แล้วอ้าปิดอีกแล้วทุกคน เราก็ออกได้แล้วได้แล้วนะคะอ่ะปิดอีกแล้ว เราจะไปดูตู้เสื้อผ้ากันดีกว่าว่ามีอะไรอยู่ข้างในนี้ไหม ไม่มีเลยค่ะว่าโบเบะค่ะ เข้าไปไม่ได้ค่ะทุกคน เราพยายามจะเข้าแต่ว่าเข้าไม่ได้นะคะ โอเค เราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ นี่ มันจะมีสีเขียวนะคะ กับสีชมพูเนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่นอนกันเลยดีกว่า นี่ เตียงสองชั้นได้นะคะทุกคน คือสวยมาก ไหนดูซิดูซิอ้าว ทำไมเราขึ้น อันนี้ตู้เย็นนะคะ ว่าทำไมเราเข้าไปไม่ได้ทุกคน คนเข้าไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนดีกว่าไหม อ่า ล้มละลายแล้ว ต่อไปเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่าเนาะ อ้ามันจะได้หรือเปล่า เราดูกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ขึ้นไปชั้นบนดีกว่าสีเขียว มันมีสีพูสีเขียวเหมือนกันนะคะ ทุกคนสวยมาก อ้าวทำไมเราลงอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก อันนี้นะคะคือเป็นห้องนะคะคือสวยมากทุกคน นี่เตียงสองชั้นเลยนะคะสวยๆอันนี้นะคะเป็นเอาไว้นั่งชมวิวหรือว่าไว้กินข้าวได้เหมือนกันนะคะ นี่เลยอยู่ที่ใกล้ทะเลนะคะ เราจะเดินเข้า เราจะลงไปข้างล่างนะคะ ลงไปทำอะไร ลงมาดูรอบๆบ้านนะคะ ว่าสวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีต้นอะไรสักอย่างนั่นแหละ คือสวยมากเลยอะทุกคน นี่อย่าเดินเล่นชายหาดไปก่อนนะคะ สวยมากเลยอะสวยมากเลยอะเดินเล่นชายหาด คือบ้านนะคะ คือคือบ้านอย่างเงี้ย คือดีมาก เราไปได้ไอดีจาก เอิ่มของ ใครก็ไม่รู้นะคะ ก็ก็เลยเอามานะคะ เราก็มานั่งนี่นะคะ รอบบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ เรามานั่งรอบนี้อันนี้กันดีกว่า อันนี้นะคะ เป็นเอาไว้แต่งหน้าหรือว่าเอาไว้ใส่ของอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เราไปดูทีวีกันเลยดีกว่าทุกคน นี่นะคะทุกคน เราแก้มนะคะจะนั่งดูทีวีนะคะทุกคน คือแก้มเนี่ยจะนั่งดูทีวีตรงนี้แหละค่ะ นี่แก้มนั่งดูทีวีสบายมากค่ะทุกคน นี่แก้มนั่งดูทีวีสบายไหมคะทุกคน สนุกมากเลยค่ะ แก้มปวดอื้อนะคะ แต่แก้มขอไปอื้อก่อนนะคะ ใช่ค่ะ แก้มปวดอื้อค่ะ นี่ ตอนนี้นะคะ แก้มปวดอื้อนะคะ เราจะพูดชื่อเรานะคะ ชื่อว่าแก้มนะคะ ไม่ใช่ชื่อตัวเองนะ ถึงชื่อในเกมนะคะ ชื่อว่าแก้มนะคะ ก็เลยจะลองพูดสักหน่อยว่า ทุกคนอาจจะได้รู้ว่าพี่ชื่อแก้มนะ เราชื่อ